กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะนำเสนอรถพร้อมใช้นะคะ เครื่องเดิมๆไม่แต่งค่ะทุกท่าน สภาพสวยประหยัดมากด้วยนะคะกับ Chevrolet Colorado Duramax 2.5 ปี 2014 ค่ะ รถพร้อมใช้ต่อได้เลยนะคะ เครื่องเดิมไม่แต่งค่ะ สีสันยังสวยหน้าเดิมค่ะ ราคา 159,000 บาทนะคะ รถวิ่งมาเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะคะ เครื่องดูราแม็กเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ประหยัดมาก เครื่องเดิมไม่แต่งรถสีสวย หน้าเดิมไม่มีชนค่ะ จัดทรงลงล้อพองาม ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีกระจกไฟฟ้า พร้อมมีระบบเซ็นทรัลล็อก ช่วงล่างดีเปลี่ยนโช้คอัพมาแล้วนะคะ ขับขี่สนุกแน่นหนึบคัสซีสวยตลอดเส้น เอกสารมีครบด้วยนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษี 69 สนใจดูรถได้แถววัดห้วยขวางนะคะ โทรคุยอัปเดตสถานะ โทรติดต่อผู้ขายมีช่องทางการติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป โทรอัปเดตสถานะแล้วไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมตามข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ